วันนี้เวลาประมาณ 15 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ ก็มีช้างโขลงออกที่โป่งอาจารย์แมว ก็อลังการงานช้างเลยครับ เกือบๆ 20 ตัวนับได้ประมาณ 17-18 ตัว ก็เป็นโขลงแม่ฉบาแก้ว แม่ฉบาแก้วตัวที่ขาโก่งๆที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็นช้างจากฝั่งนครนายก จะมีแม่ขนายนครนายกมาร่วมโขลงอยู่ด้วยนะครับ ก็โป่งอาจารย์แมวก็ยังเป็นที่นิยมนะครับ ต่อให้ไม่เติม ก็เหมือนอย่างที่ผมว่าไปหลายคลิปแล้ว ช้างก็ยังคงต้องมาเหมือนเดิม เพราะว่าโป่งใช้มาเป็น 30 กว่าปีแล้ว วันนี้ช้างก็ยืนเล่นดินอยู่สักพักหนึ่ง เมื่อไม่มีอะไรให้กินก็ต้องเดินต่อขึ้นไปที่ทุ่งกวาง ก็ทำให้รถติดเอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ดีที่
ไว้อาบทีหลัง
ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์
เชื่อหรือยังเห็นไหม เขาก็มาเหมือนเดิม ต่อให้ไม่เติม ยังไม่มา เชื่อหรือยังเห็นไหม เขาก็มาเหมือนเดิม ต่อให้ไม่เติม ยังไม่มา